วันนี้พี่น้องลกกูกพ่อจะมีสี่สั่งเซาที่พี่น้องมานึกปลาสะเนาะาตั้งจากแต่เมื่อคืนนี้คนละตั้งเครื่องแต่คืนนี้เริ่มดูดมาก็ประมาณนึ่งหงงมว่นึ่งบนกองเครื่เพราะว่าวัวนี้เป็นมันสิน,น,นแดงมันสินใหญ่พอเราคลังเนาะเขตบ้านเขาเขตนอกเขานี่ยังคลังเนาะก็่เกตมี 15 hai cả bơm sụt tạt kiêng đấy Dạ, anh đi cho người vì nó cũng không làm cần bơm xì bán rồi qua lại nhà À, đi với người thì phải học cầm lăng cũng cắt tịt chả thua Cái hẹn có mang mét bài là gì nó, mét Cả cả ô, nào nó Cả nào lớp là อันนี้เป็นอีกหน่วยหนึ่งวัน,นี้แฮะน่าจะตอนแรงมื้อนี้จะจะลงโมดูดตุยกันเดยแล้วสะพอ่อม้อนี้แม่นเอาหน่วยนี้ก่อนเนาะมาเด้อใครอยู่ใกล้อยู่ไกลมาลีนม,มากินนํากันเด้อหรือว่าไผ่ต้องการต้องการน้ำน้ำก็สั่งได้แบ่งไายได้พี่น้องแบ่งไายได้แบ่งกินได้ ตาเพึ่งเราพี่น้องบางบ้านมัแหมไม่ชิมเงี้ mm hmm. ยกูมีปลาหลาายกว่ปลาใดมีปลาอย่างเดีย, mm hmm. ยดวปลากตัองอย่างเดียวเลยใกล้แล้วพี่น้องใกล้ชิมแหมละมันก็เหลือประมาณควมหลังตีนหนึงเนาะนี่จูผู้หญิงเพิ่งจะมาตึกเอากระดุงตึกกระลุงปลาโน,นยไปเห็ดอันปล mm hmm. าแดก๋วราใหญ่เ็เ่็นกำลังอันทำไม การมาเอาปลาเนี่ยนยังว่าหันไปใส่ชุดคนจังไงพี่น้องจังนอยติดตามกันยามเช้า้านเฮาแล้วพี่น้องเลยปล่อยหวกใส่ทุกแต่ละพี่น้องได่ละ

we

ไ uh, ม่งนอนี oh, ่นโอ้สอตอย่เงียโอ้พี่น้องนอนจุวดเบิกบโอ้บุกอะไรตาโต้กอดมีเม็ดไปดก็บข้าวเลยพี่น้องเมาโอ้ดบกพี่น้องอุ้ยเ้ mãi lắc cái gì nữa mãi thế thế, là thế thế hết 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 โตเอ้อโอ้เฮ็ดแล้ว7ตัว8ตัว9ตัวเอ10ตัวโอ้พอดี10ตัวพี่10ตัว ปลามาซอที่มาไกลหลายทีแล้วมีนี่อู้นี่ข้าวก็มีปลาชิวก็มาไกลหลายทีแล้วกวบกวบกวบเลยมาซอก็จะขึ้นเนาะเอาไปโอ้บไกลหลายทีแล้ว

ลีวาลีว่เตรียมตั้เลยพี่น้องกัเห็นขึ้นบึนขึ้นหมดูด้ำเราอวะ แม่รู้อ่อนเพื่อนจุกหอยจุกพี่น้องหอยจุกหอยจุ๊กฝั่งไทยที่เป็นหอยหอยคข่มลังเอาน้หอยจุ๊กอยแยู่ี่ตัวใหญ่ๆพี่น้องใหญ่ๆิดเลย นี่นหอยหลายอันที่น้องเก็บไปขังไหลน้ำจกส่องคืนติดอ๋ออะไรแบบนั้นนะโอ้นำ้ำรดนนี่สิได้แปลงน้ำคนเดียพี่น้อบด้วยตู้เท่าลูกฟี่ฟันสะอ่อนยอดมันสายบัวที่เรา ก็จะเอาไปแกงแกงใส่บัวคุณไอ้แล้วคุณเหลือไปพุณอะไรทีเนาะเหลือคุณแล้ว

มันพ so so ่งะปิว oh ้นต so ึกโดงเขียวโอ้เต็มคู่สี่ับี่นาะมันนานยิง่่คนกมันบุกสาน้อยสแนวเานะปลาซิวขึ้นไปประตไป้สิเด็กหลายลับที่เนาะเกดเป็นหัวก็ไได้เอามาเงาเสีไล่ตัวนี้เห็ะยกบเลย Oh, oh, oh. Nè oh. <cười> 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 Lát thằng ô. Né. Lát thằng ô. Ô, bố ô. chơi đây là Ô, ô, ô.

หลังจากแล้วเรียกแก้มกันหน่อยนะึงลูกไผ่ประเด็นรังเมื่อกี้ลูกไผ่ประเนน,นี่โหนาเพื่นก็มายาัโหนาใหญ่โหนาเศเมืองันโูน <c oughs> นเขนาะขอขอบใจพี่น้องเนาะที่ให้เกียรติติดตามครับสมยังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้พี่น้องฝากติดตามช่องลูกเทยล์องสาแนลเนะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บาย